พี่น้องครับ มาเจอเมนูพ่อเอกวันนี้ บ่ถ่ายบ่ได้ ขออนุญาตผสมกันเลยคลิปนี้
สุดยอดนะ
แกงบ่พ่อเอกหรือหยังก็
แกง แกง
แกงเลยเห็นบ่ ที่ว่าเฮาแกงใส่กระทะเนาะ
เอานั่นออกไปนี่ เอาตัวนี้ออกก่อน เรียกว่าหูหักด้วยล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไปยกซอย
ควันแก๊สก่อน ควันแก๊สก่อน แก๊สที่ใหม่ผ่า
ดับเบิลเอกนะครับพี่น้องครับ
ต้องเปลี่ยนหม้อกันครับ มันหลายโพด บ่สะดวก
นี่ เอา เดี๋ยว ได้ยูนบ่ โอ้ กระทะใหญ่เลยเนี่ย
ล้างไว้เรียบร้อย ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือเขาเอิ้นว่าเห็ดป่าเนาะ
เห็ดป่า
มีถึงอันเห็ดละโงกแดง
แดงเหลือง
เห็ดละโงกขาว โอ้ มีครบเบิด
เมนูที่แพงของคนอีสาน
ปลาตุ๊กตาบาร์บี้
ขอชิมก่อน
มันทันได้สุก ชิ้นมันนี่ก็ลิ้นออกปากแล้วนั่นแล้ว โอ้ย
ยอด
ปลา นี่ล่ะกำลังทันได้เปลี่ยนชุดอยู่ครับ มาจากงานแรกกับพ่อโจ
ตัวนี้คือ
ไลฟ์สด
เมนูใส่เห็ดนี่สุดยอด ใบมง
โอ้ ใบมงสมคือกัน แม่นแม่นครับ
แซ่บกว่าอัน
ใบมะขามได้เลย
แซ่บกว่าผักติ้ว
เข้ากันปะ
เข้ากับเข้าอยู่ แต่ว่าสู้ตัวนี้บ่ได้
แม่นครับ
มันสิ
แสดงว่าเสี่ยนนท์บ่เคยกินมันบ่ ใบมง ใบมงไหม
เคย
ใบอันนั้น ใบชะมวง
ใบชะมวงภาษาไทย
พอดีที่ติดใบอันนี้มานำ พอดีมาพ้อเห็ดนะมาแต่บ้านเนี่ย
ครับ โอ้
เป็นจังหวะ
มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายไหม
วันวิสาขะ
1,000 เท่าไหร่ก่อน
ฮะ
1,000 จักรูปก่อน มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
1,200
1,200
50
แม่นบ่
แม่นติ แม่นบ่
มาโดยบ่ได้นัดหมาย แม่น
1,250 รูปจะแม่นติ
แม่น
เอาพี่น้องคอมเมนต์มาที่ละ
1,250
โอ้ วัดหยัง กลาง
วิสา
วัด
วันมาฆะบ่
นั่นมาฆะ
คือมาพ้อกันเนี่ยนะ
แต่ว่าเฮานัดหมายบ่มาเด้ แต่อันนั้นบ่ได้นัดหมายมา
เออ เฮานัดนี่บ่มา
ลงไปเหยียบแล้วมาเพิ่นบ่
โอ้ย
แค่นอนโดนเลย
ปาด คิดพ้อเลย ปีนี้บ่แม่นปีนี้หรอก
หอม
ผมบ่ได้กินเป็น 10 ปีแล้ว
เออ
คือผมบ่กล้ากิน
เออ
คือตลาดนี่ผมยังบ่กล้ากินเลย
เออ
จักมันเห็ดหยังแหม
เออ
คันบ่ คนที่บ่ฮู้จักหรือว่าคนที่บ่เคยชำนาญนี่ต้องระวัง
แม่นครับ บ้านผมก็สิแหงแก่ไปแล้วเด้ ย้อนเห็ดพิษเลยแหละ
นี่ให้บ่าวเอกกินก่อน ให้พ่อเยาชิมก่อนก็ได้
อ๋อ
นี่พ่อเยาชิม
กินแล้วขาสั่นลง สั่นลงแล้ว
ฮะ โอ้ย มาสร้างว่าแท้
เจ้าก็เบิ่งขาเห็ดแหน่พอ
ยาวเป็นตะเบิงนั่นบ่ โอ้ย หามันเบิ่งฟันสวดสั่นเหลือดอก เออ
ยาวเป็นตะเบิงเนี่ย
ตายแล้ว
ป๊าด
สั่นปานใดเฮ็ดให้สินอนนำเมียได้
เอ้า นี่แกไว้พักกันกินตี 4 เนี่ย
ตี 4
แม่น
โอ้ย เห็ด
ผม บ้านนี้ผมเฮ็ดคือกันบ่แถวบ้าน
คือเร่งไฟแฮงซะล่ะ
ฮะ
อย่ามันบ่หยาบ โอ้ย อย่ามันบ่เปื่อย
ผมมาเฮ็ดจังซี่เด้ ผมเอาเข้าลงเด้
เอาข้าวสารลงให้มัน
แม่นครับ
มันดำ
แม่น ถ้ามันดำแปลว่าเห็ดพิษ ซุมื้อนี้ผมก็เฮ็ดแนวนั้นล่ะ
เอาข้าวสารลง
ครับ
ข้อยซิมก่อนหมู่เนาะ ถ้าพิษเขาข้อยก็สิซักก่อนหมู่นั่นล่ะ เพราะเขามียาถอนพิษอยู่
เบิ่ง
มีรางจืดอยู่ รางจืด
โอ้ย เดี๋ยวไว้อากาศเห็นหมด
รางจืดนี่บ่ โอ้ ยำใบมันนี่ปวดปวดลงไป
แต่ว่าหวาน แต่ว่ารางจืดดีเด้
เม็ดสามเหลี่ยมบ่
แม่น รางจืดน่ะแหม เฮ้ย บ่เคยเห็นบ่
<laughs>
เป็นใบแหม คล้ายๆ ใบจะนางนี่แหม ยำทีเดียวนี่เรียบร้อยเลย
ใส่เวลาโดนเนี่ย ผมยาวชิม ผมยาวกินก่อน
บ่ รางจืดใส่ฮอดอันถอนพิษแล้ว ถอนพิษ ถืกสัตว์มีพิษเล็กๆ น้อยๆ
ฮู้ได้ว่าใบม่วง
พวกตะขาบ
ใส่เลย
ใบม่วง
ใส่ไปโดนๆ ให้มันสมๆ นะ
แต่อยู่ในกรุงเทพฯ นี่หลายเด้ครับ เพราะว่ามันหาผักติ้วบ่ได้
เออ
ถ้าบอกใบม่วงนี่หลายครับ
เออ ใบม่วงที่ส้ม ต้มใส่กบ
เพราะคนใต้
เห็นแต่น้ำหลัก
แม่นบ่
อาหารใต้ร้านยัง
แม่นครับ แม่น แม่น ทางภาคใต้
ต้นมันมาสิซื้อที่ปลูก
ครับ บ้านนี้แถวบ้านนอกเฮาบ่ค่อยมี
เออ
แถวบ้านนอกเฮาสิหา
อยู่ป่าแถวศรีสะเกษ
อันนี้เห็ดประมาณจักโล
ต้นหลายอีหลีนะ
เนาะ เห็ดประมาณจักโล
โอ้ อยู่บ่หลายอยู่บ่ อยู่บ่ 2-3 โล
เออ กิโลละ 600 ได้บ่ล่ะ 400 600
คนใต้เขาเอาไปอันนี้เนาะ
อยู่บ่เกือบ 2,000
ใส่
เขาบ่กิน
ยังเหลือ
บ่ ใบม่วงไหม
เออ ใบม่วง
เขาเอาไปเฮ็ดใส่อัน
เออ
โอ้ แกงเหลืองบ่ล่ะ
แม่นครับ กับอันต้มซุปหางงัว บางร้านเขาจะเอาไปใส่ส้ม ต้มส้ม
ต้มไก่ใบชะมวง
แม่นครับ
นี่คือใบม่วงกับใบสองม่วง
ใบชะมวง เอาพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ สุดยอด
เดี๋ยว
ป๊าด เบิ่งเอาโลดครับ โอ้ย เพิ่นขึ้นไปตีกลอง หัวหน้าด่างอีหลี โอ้ย บาดบ่ร้องเพลงได้บัดนี้ เมื่อยได้บัด พุ้นล่ะครับ เสี่ยวตีกลองครับ อีกเสี่ยวผู้หนึ่งมิกอยู่พุ้นครับ เสี่ยนนท์ครับ เอาเฮ็ดเอา ยังอีก อาจารย์ตีมาใหม่บ่นั่น ฮะ เห็นไหม มาใส่อีกนั่น โอ้ย
แน่นอนทีเดียว
แน่นอนทีเดียวมันว่า
เป็นหยังเป็นนะมึงนะครับ
อาจารย์เขาตีกลองนี่ โบราณตีกลองมาโดนแล้วบ่
ครับ ตีมาโดนแล้วครับไอ้
ตีจนหน้านี่คือกลองไปเลยเนาะ
ครับ
คักเนาะ คือเหงื่อแตกบ่ล่ะ ตีคราวเดียว
เดี๋ยวมาเนี่ย
บ่พอใจโอ้ย
จะว่านี่คือ
เออ อีกรอบไหม
บ่ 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 ไม่อาจารย์ว่าผมตีเศร้าสิตีก่อนสิ ตีกับหัว เต้นแน่ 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 เต้น เต้น เต้น
มา มา มา
แม่น แม่น เอา ให้พ่อยาวเต้นใส่เลย หันใส่พ่อ หันใส่พ่อยาวมา เอา หนึ่ง สอง
หมุนเบิดแต่ก่อน
ม่วนขนาดทั้งหน้า ว่าเป็นอาจารย์เยอะมาเอง
โอ้ เสียอาจารย์เยอะ
มาครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ้านหนองโพ ตำบลวังดานนะครับ อำเภอจังหวัดปราจีนบุรี
บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ ปลอดฝนนะครับ ปลอดฝนนี่เนาะ เสี่ยน้อยนี่เนาะ
ปลอดฝนครับ ปลอดฝน
ปลอดฝนย้อนมือมิกบ่
แม่น แม่น แม่น
ยุ่มยุ่งยุ่มย้วยอยู่
ไปปักตะไคร้แล้วบ่มีได้ปักใบมะกรูดกับตะข่าแล้วล่ะ
พบพ้อกันได้ครับพี่น้องครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันที่ 29 นะฮะ ปล่อยทีเซอร์ เอ้ย เทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ คายอ้อเฮาอยู่ทางเพจ แล้วก็สื่อของเมเจอร์กับ SF เลยนะครับ ในโรงพร้อมนะครับ